ขอบคุณพี่ใหญ่ที่กดติดตามให้พออยู่พอกิน Kitchen Channel ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่พออยู่พอกิน Kitchen Channel วันนี้พาทานยกยอ ณเกาะล้านพัทยาครับ ส่วนอาหารหน้าตาจะเป็นยังไง หรือว่าเก็บเกี่ยวไอเดียสำหรับคนที่จะเปิดร้านอาหารใหม่ ตามผมมาเลยครับ
ปลากระเบนแล้วมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้ ครับผมสำหรับทุกท่านที่มาเที่ยวเกาะล้านนะครับ ถ้าเกิดมาตอนหิวข้าวพอดีเลยนะครับ ผมก็ขอแนะนำร้านยกยอพศ2562 นะครับผมก็อาหารถือว่าในมุมปากส่วนตัวของผมถือว่าผ่านครับผมอร่อย ราคาย่อมเยาครับไม่แพงครับผมมา 13 คนนะครับ ทั้งหมดเช็คบิลมาแล้วพันต้นๆเองครับผมก็สั่งเยอะเต็มโต๊ะเลยนะครับ ก็ถือว่าอาหารไม่แพงเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับพออยู่พอกิน Kitchen Channel ครับ คลิปสั้นๆวันนี้ที่เกาะล้านร้านอาหารยกยอลาไปก่อน มีความสุขมากมายร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ